ลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะป้านาถได้อะไรมา จำเป็นค่ะ ต้องรีวิว อันนี้ขออนุญาตนะคะ น่าจะเป็นสลิปเบอร์บัญชี เนี่ย เหรียญมีอยู่แค่นี้นะคะ แต่เป็นเงินหลายพันบาท เพราะว่าที่บอกว่าหลายพันบาท เพราะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะส่งเหรียญมานะคะ ทุกท่าน จะต้องส่งรูปนะคะถ่ายรูปส่งมาให้ป้านาถดูก่อน แล้วป้านาถก็ตีราคาว่าเหรียญนี้ให้เท่านี้เหรียญนี้ให้เท่านี้นะคะ แล้วก็ส่งเหรียญมาค่ะ เพราะฉะนั้นก็มีอาจจะมีเพิ่มเติมบ้างเล็กน้อย หรืออาจจะมีแบบส่งมาไม่ครบตามที่ส่งภาพมาให้ดูก็ได้ เพราะบางอย่างเขาก็จะเสียดาย แบบมีคุณค่าทางจิตใจก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็หรือมีบางอย่างที่ไม่ใช้แล้วไม่สะสมแล้วไม่เอาแล้วก็ส่งมาหมดเลยได้นะคะ อันไหนที่ป้านาถบวกให้ได้ป้านาถบวกให้ ราคาถ้าอันไหนที่บวกไม่ได้ อย่างเช่นเหรียญที่ไม่ได้รับซื้อไม่มีราคาบวก อันนั้นก็คิดเท่าหน้าเหรียญนะคะ คิดให้หมดเลยนะคะ ทุกเหรียญที่ส่งมาคิดให้หมด แต่บางเหรียญบวกได้ก็บวกบวกไม่ได้ก็คิดตามราคาเท่าหน้าเหรียญค่ะ เนี่ยตามนี้เลยนะคะ เหรียญนี้ค่ะ5 สลึง 1 สลึงของรัชกาลที่ 6 รับซื้อเหรียญละ60ถึง80 บาท คือที่ต้องให้60ถึง80เนื่องด้วย บางครั้งที่มานี่คือเหรียญพังแล้วนะคะ เหรียญเยินหมดแล้วไม่เป็นรูปเหรียญที่ให้เราไม่สามารถที่จะนำมาเป็นเหรียญสะสมได้ค่ะ เยินมากไม่สามารถที่จะนำมาเป็นเหรียญสะสมได้ก็จะคิดให้60 บาทค่ะ แต่ก็รับซื้อเพราะเขาเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินรุ่นนี้จะเป็นเงินเงินไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะคะเออเนี่ยเอาเป็นว่าเหรียญรัชกาลที่ 5ตราแผ่นดินเออรัชกาลที่ 6ค่ะไอยราพตพระบรมรูปนะคะ รับซื้อทุกชนิดราคาค่ะ เริ่มต้นที่1 สลึง 1 สลึง รับซื้อ60ถึง80 บาท 2 สลึงรับซื้อ200 บาท1 บาทรับซื้อเหรียญละ1 บาทรับซื้อเหรียญละ400 บาทค่ะ รับทุกเหรียญนะคะ เหรียญตราแผ่นดิน เหรียญพระบรมรูปไอยราพตเนี่ยค่ะ รายการที่ส่งมาขายตามนี้เลย มาดูเหรียญอื่น ๆ กันต่อว่ามีอะไรมาอีก เมื่อกี้รายการที่ 6เนาะนี่ไงที่ป้านาถพูดถึงเหรียญ1 บาท 1 บาทรัชกาลที่ 6ไอยราพตพระบรมรูปค่ะ รับซื้อนะคะ เริ่มต้นคือ 400 บาท